สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆมาต่อที่ หอยเชอรี่นะครับผมสีทองนะครับ แล้วก็หอยขมนะครับ หลังจากที่ผมใส่ไปเมื่อวันพฤหัสนะครับผม วันนี้วันที่ สามสิบ นะครับ เดือนห้านะครับผม สองห้าหกสี่ นะครับ สามวัน วันนี้วันอาทิตย์นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อ่ะสามวันนะครับ หลังจากที่ปล่อยไปนะครับผม สภาพบ่อตอนนี้ก็เป็น น้ำใสแล้วนะครับ น้ำใสใสมากนะครับ เห็นหอยชัดเจนเลยนะครับผม นี่นะครับ เนื้อหอยก็เป็นสีทองนะครับ ก็มีจำนวนเชอรี่เนี่ยสีทองเนี่ยเดี๋ยวผมบอกนิดนึง ผมยังไม่เห็นตัวตายนะครับ ยังไม่เห็นมีตัวตายนะครับ ส่วนหอยขมเนี่ย เอ่อมีตายประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้นะครับ สามวันที่ผ่านมา ก็คาดว่าน่าจะตายจากการขนส่งนะครับ เพราะว่า เอ่อเปิดกล่องมาเนี่ยร้อนมากเลยนะครับในกล่องนะครับผม โดยเฉพาะตัวหอยขมเนี่ยเขามาแบบแออัดนะครับ ก็ค่อนข้างจะร้อน นี่นะครับ ผมให้ดูเชอรี่สีทองนิดนึง ผมได้ย้ายอ่างนะครับ เพราะว่าอ่างนี้ ตอนแรกเป็นหอยเชอรี่สีทองเหมือนกันนะครับ แต่เนื่องจาก น้ำเขาพองลงไปเยอะนะครับผม ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมจะย้ายอ่าง ไม่ใช่เดี๋ยวจะละ ผมย้ายไปแล้วครับ ย้ายเชอรี่สีทองจากอ่างนี้นะครับผม ไปไว้อีกอ่างหนึ่ง อ่างนี้ก็จะเป็นหอยขมนะครับ นี่นะครับสังเกตตัวตาย เขาจะลอยๆอย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยตายนะครับ ผมลองดูแล้ว ก็ ก็มีประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นจะได้นะครับ แต่ก็เป็นช่วงเริ่มต้นครับ ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้จะมีตายเพิ่มไหมนะครับผม นี่นะครับ เนื้อของหอยขมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะชัดๆ นี่นะครับ น้ำก็เริ่มใสแล้วเหมือนกัน อ่า ยังมีเชอรี่สีทองหลงอยู่ในนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เชอรี่สีทอง ผมไปใส่บ่อนู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้วยเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นเชอรี่สีทองอีกบ่อหนึ่งนะครับ ก็บ่อละประมาณสักสามสิบกว่าตัวนะครับ ยังไม่มีตัวตายนะครับ นี่นะครับ ตัวเนื้อหอย เพื่อนๆเห็นไหมน้ำใสมากเลย ผมใส่สาหร่ายหางกระรอกไป ตั้งใจว่าวันนี้ จะไปเอา อ่า จะไปเอาผักตบชวา แต่ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาก็อยู่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับผม ว่าจะไปเอาไหมนะครับ นี่นะครับ เชอรี่สีทองนะครับ ยังไม่มีตัวตายนะครับ ยังไม่มีตัวตาย ยังไม่ได้ให้อาหารอะไรนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นหอยขมนะครับ หอยขมจะมีสามบ่อเหมือนที่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่นะครับหอยขม หอยขมพันธุ์เกษตรนะครับก็จะตัวใหญ่นิดนึง เนี่ยเนื้อนะครับผม ก็ผมคิดว่าหอยขมเนี่ยน่าจะมีตายเพิ่มนะครับแต่ทีนี้เขายังไม่ได้ลอยขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับตัวที่ตาย อันนี้อีกอ่างหนึ่งนะครับอยู่ใกล้ๆกันอ่างนี้นะครับ เพราะว่าจะบอกว่าวันที่ได้มาเนี่ยมันร้อนมากเลยครับในกล่องนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาตามดูกันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับกับหอยขมนะครับ นี่นะครับเชอรี่สีทองให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ เนื้อเนื้อสีเหลืองเลยครับผมสวยทีเดียวเลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับข้างล่าง นี่นะครับ น้ำใสมากครับ เอาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ เอาผักตบชวานะครับ จากในคลองนะครับมาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในทางเออในวงหอยขมนะครับหอยเชอรี่ด้วยนะครับผม ทีเนี้ยในระหว่างที่ผมเอามาเนี่ยผมสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งคือเขามีหอยเชอรี่จากธรรมชาติติดมาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าในวงหอยขมเนี่ย ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเป็นหอยคนละสายพันธุ์ เขาก็คงไม่ผสมพันธุ์กันอยู่แล้ว แต่ ในของหอยเชอรี่นี่สิครับ อาจจะต้องมีการคัดกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าให้เหลือเฉพาะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดู อาจจะต้องมีการคัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เหลือเฉพาะหอยเชอรี่สีทองนะครับผมแต่เดี๋ยวรอผักตบเขาฟื้นตัวสักนิดหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่คิดอยากจะเลี้ยงนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับหอยขมนะครับผม แล้วคิดว่า จะทดลองเลี้ยงหรืออยากเลี้ยงก็ตามนะครับ ลองติดกดติดตามดูไว้นะครับถึงแม้ผมจะเป็นมือใหม่แต่ก็จะพยายาม หาข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมนะครับ Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ